สวัสดีวัยรุ่นเมกาทุกคนด้วยนะครับที่ผมอีกแล้วนะฮะ TbomCH นะครับที่เกม Free Fire Free Fire ก็อัปเดตกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับเป็นกิจกรรมชุดใหม่นะครับ หลายคนน่าจะเห็นนะครับหรือว่าหลายๆคนไม่เห็นนะครับเพราะว่าตรงนี้เป็น สิทธิ์เข้าถึงล่วงหน้านะครับสำหรับคนที่มี ระบบพามนะครับตรงนี้นะครับผมเนาะก็จะมีสิทธิ์โอกาสนะครับว่า เข้าถึงนะครับของใหม่
เว็บนุกเกอร์นะฮะ บริการเติมเกม Free Fire Roblox ROV นะครับมีโปรโมชั่นเติมเพชร Free Fire 10,000 เพชรรับไปเลย101 เพชรนะครับมีโปรโมชั่นสะสมนะฮะมีโปรโมชั่นวันเกิดนะครับลองไปสะสมแล้วก็ดูกันได้นะครับตามลิงก์เลยด้านล่างนะครับ
นะครับก็จะแบบว่า คุ้มเลยนะครับนี่ร้านค้าพรีเมียมหรือว่าสิทธิ์เข้าถึงแบบว่า ของก่อนหน้านี้อะไรเงี้ยครับหรือว่าก่อนหน้าที่มันจะมากำลังจะมาอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้อีก3วัน18ชั่วโมงนะครับเขาจะเข้ามานะครับก็วันนี้วันจันทร์นะครับ3วันก็ประมาณวันพฤหัส ศุกร์อะไรเงี้ยนะครับผมก็ จะเข้ามานะครับเป็น แพ็ค ตัวนี้เลย Tiger King นะครับ ก็เท่นะฮะ แล้วก็สุ่มได้ครับเพื่อเอาโทเค็นนะครับ มี2ชุดนะครับผู้หญิง ก็ผู้ชายแล้วก็ VS ครับ magazine 2ความเร็ว reload 1นะฮะอุ้ย magazine นี่ถือว่าโอเคเพราะว่า VS มันลั่นไวนะฮะช่วง skin คู่หูไทเกอร์นะครับแล้วก็เป็นทางด้าน skin มีดนะฮะเราก็สุ่มแบบนี้ครับ100แบบนี้สุ่มให้ดูรอบหนึ่งนะแล้วก็ใน stream นะครับ แบบนี้เลยครับเห็นปะนี่ได้อะไรไม่รู้อันหนึ่งเห็นปะ ได้มีดนะฮะเห็นปะ นะครับแบบนี้เลย สุ่มแบบนี้ครับเดี๋ยวแต่บอมเดี๋ยวจะสุ่มแบบว่าลุ้นแจกเพชรใน stream อะไรเงี้ยครับก็ตามมาได้นะครับครั้งแรกเมื่อกี้มันลดราคาก็เลยสุ่มให้ดูนะครับผมเนาะก็สุ่มได้เลยนะครับช่วงนี้ก็ใครที่แบบเติมเพชรก็คุ้มนะ มีระบบอันนี้ระบบพามนะครับว่าใช้ได้นะครับ ลืมเติมด้วยเนี่ยเติมปุ๊บรับปั๊บเลยนะครับ คุ้มๆนะคุ้มๆนะครับ หลักๆก็ประมาณนี้สำหรับ กิจกรรมเข้ามาตรงนี้นะครับแล้วก็ มีด้วยสิทธิพิเศษนะครับสำหรับร้านค้าพามนะครับ ใครที่แบบว่า ระบบ VP เนี่ยนะครับสูงๆเนี่ย78อะไรเงี้ย678ก็จะมีโอกาสแบบมาซื้อได้เลยถาวรเลยนะครับเนี่ย ซื้อแบบการันตีได้เลยนะครับ ประมาณนี้หลักๆนะครับผมเนาะก็ น้ำทองเป็นไงบ้างครับหมดกันเท่าไหร่โอ้โหน่าจะหมดเยอะนะ ดีนะพี่บอมมีก่อนนะครับกล้ามทองเนี่ยนะฮะ ก็แน่นอนนะครับเนาะตรงนี้ใช้โทเค็นกลางแรกได้ด้วยนะฮะ ถือว่าดีนะฮะถือว่าดี ถือว่าโอเคนะฮะก็อย่าลืม รับกันด้วยนะครับบอกเลยว่าห้ามพลาดห้ามพลาดนะครับ โอเคหลักๆก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าผิดพลาดกันไหนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ